หอยนางรมเป็นปุ่มเป็นปมอยู่ตามซอกหินทำยังไงจึงจะได้หอยกินทำยังไงจึงได้หอยกิน
ก็เอา ไม้แงะหินจึงจะได้กินหอย สวัสดีครับถ้าเปิดมาขนาดนี้คงไม่มีเรื่องอื่นให้คุยแล้วล่ะวันนี้จะคุยกันเรื่องหอยนางรม <laughs> ตาวาวกันเลยสิเพราะว่าเขาบอกกันว่าถ้าเกิดว่ากินหอยนางรมแล้วก็คืนนี้ตะกายกำแพงแน่จริงหรือเปล่ายังไงไหนบอกสิ ตามความเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ความเชื่อที่ผมค้นมานะไม่เกี่ยวกับส่วนตัวเลยนะเขาก็บอกว่าลักษณะของหอยนางรมเนี่ยมันคล้ายกับอวัยวะเพศหญิงพอเห็นแล้วเนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้นทางเพศเอาแค่นี้ก่อนนะผมว่างั้นมันก็เหมือนกันทุกหอยอะไม่ต้องหอยนางรมหรอกใช่ป่ะคราวนี้มันก็ยังไม่มีการวิจัยทางการแพทย์ที่มันรับรองเรื่องประสิทธิภาพเรื่องของทางเพศอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อเรื่องอันนี้มันก็ยังคงเป็นเรื่องของความเชื่ออยู่ครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีคนพยายามที่จะอธิบายว่าในหอยนางรมเนี่ยมันมีสารอาหารสารออกฤทธิ์ต่างๆที่มันจะพยายามที่จะดึงให้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเพศเนี่ยครับหนึ่งในนั้นก็คือสารอาหารตัวนึงที่ชื่อว่าทอรีนครับทอรีนเนี่ยมันมีความสำคัญเกี่ยวกับการทำงานของต่อมหมวกไตซึ่งในต่อมหมวกไตเนี่ยบังเอิญว่ามันมีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนเพศไงความเกี่ยวข้องตรงนี้เขาก็เลยเชื่อว่าไอ้ตัวหอยนางรมเนี่ยสามารถที่จะบำรุงเรื่องนี้ได้แล้วที่มากไปกว่านั้นในหอยนางรมเนี่ยมันมีสังกะสีเยอะซิงค์เยอะสังกะสีนี่คือชื่อของสารอาหารนะครับไม่ใช่สังกะสีมุงบ้านมุงหลังคาคนละตัวนะครับซึ่งไอ้ซิงค์เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบสำคัญต่อการสร้างตัวอสุจิหรือตัวสเปิร์มเพราะฉะนั้นมันก็มีความเกี่ยวโยงกันตรงนี้อยู่แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในตัวหอยนางรมเนี่ยก็จะมีสารอาหารอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นโอเมก้า3ก็มีและก็มีพอสตาแกลนดินครับซึ่งในตัวพอสตาแกลนดินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตอบสนองของระบบประสาทต่อการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้นเองครับส่วนเพศหญิงหอยนางรมมีส่วนช่วยยังไงก็ด้วยความที่มันมีซิงค์หรือว่าสังกะสีเยอะเนี่ยนะครับไอตัวซิงค์เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของฮอร์โมนเพศชนิดหนึ่งของผู้หญิงที่เรียกว่าโปรเจสเตอโรนครับนอกจากนั้นก็ยังมีส่วนช่วยในการเตรียมเยื่อเมือกเพื่อที่จะรับการกระตุ้นของเซลล์ไข่เวลารอบเดือนมาแล้วไข่ตกใช่ไหมครับมันก็มีส่วนช่วยตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะบอกได้ว่าหอยนางรมมีส่วนเพิ่มสมรรถภาพทางเพศจริงแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นความต้องการทางเพศนะครับ สำหรับคนที่ชอบกินหอยนางรมนะครับถ้าเกิดตัดเรื่องที่ผมพูดออกไปเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความอร่อยของมันโอ้โหอันนี้โดยส่วนตัวผมก็ไม่เถียงเลยนะฮะแต่ก็ต้องระวังหอยอะฮะคอเลสเตอรอลมันสูงปรี๊ดเลยครับเพราะฉะนั้นกินได้แต่อย่ากินเยอะถ้าไม่มีใบกระถินหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ความชอบส่วนตัว อย่ากินเยอะเกินไปครับ คอเลสเตอรอลสูงแล้วเนี่ยมันจะควบคุมยาก ยิ่งใครที่เป็นโรคไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ย เดี๋ยวคุณหมอเขาจะดูเอานะฮะ กินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยครับ แต่ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยที่ต้องระวังมากๆ ถึงแม้ว่าหอยนางรมมันจะเติบโตในทะเล ไม่ได้เติบโตในโคลนเหมือนหอยแครงที่มันจะสกปรกเนี่ย แต่มันก็มีโอกาสสำหรับนำมาซึ่งโรคติดเชื้อได้ แบคทีเรียที่สำคัญเลยก็คือวิบริโอซัลโมเนลลาพวกนี้เนี่ยครับมันจะทำให้เป็นโรคท้องร่วงอะครับ แต่มันเป็นท้องร่วงที่รุนแรงนะ ไม่ใช่ว่ากินนิดๆหน่อยๆมันมีไข้มันเป็นหนักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะกินก็ต้องมั่นใจว่ามันสะอาดจริงๆด้วย ทุกอย่างอยู่ที่ความพอดีครับ รับประทานหอยนางรมได้ แต่ก็อย่าเยอะเกินไป ต้องระวังโรคภัยด้วย มีคนแนะนำมาว่ามื้อนึงเนี่ยไม่ควรกินเกิน 5 ตัว แต่ก็ไม่ใช่ทุกมื้อของทุกวันนะฮะ ความเหมาะสมความพอดีของแต่ละคนมันก็คงแตกต่างกันไป ถ้าเกิดคุณผลเลือดปกติ คุณก็คงจะสามารถที่จะกินได้มากกว่าคนที่กำลังเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดอยู่ อย่างนี้เป็นต้นครับ ทำอะไรทำแต่พอดีนั่นเองครับ เทปต่อไป KONG Station จะหยิบเรื่องอะไรมาเคลียร์ให้หายสงสัยกัน เพื่อที่จะเอาไปแชร์ต่อบอกต่อให้กับคนอื่นๆได้รู้กันด้วย ติดตามกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หมอว่าซั่นละ